เขาไม่ได้คุยกับเราใช่ไหมครับ <laughs> สำหรับจุดแรกนะครับ ขวามือของเราก็จะเป็นชะนีนะครับ มีทั้งหมด4สายพันธุ์นะครับ เรามาดูชะนีหัวมงกุฎก่อนเลยนะครับ สังเกตบนกิ่งไม้ด้านบนเห็นไหมครับ ตัวสีดำนะครับ จุดเด่นก็จะมีเส้นสีขาวที่หัวนะครับ เหมือนใส่มงกุฎอยู่นั่นเองนะครับ สำหรับชะนีเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบน้ำนะครับ ที่เราเห็นมีน้ำล้อมรอบไว้ เราทำเพื่อกั้นอาณาเขต เพราะว่าชะนีนะครับ ขนของเขาสามารถซับน้ำได้อย่างดี ตกลงไปน้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นแล้วจมน้ำนะครับ เกาะที่2เซียมาเกาะที่2ชะนีมือขาวนะครับ เกาะที่3เซียมัง เกาะที่4นะครับ ก็จะเป็นชะนีแก้มขาว หาเจอไหมครับ เป็นสัตว์ที่หายากนะครับ ยากไหมครับ ใช่นะฮะเป็นสัตว์หายากนั่นเองนะครับ ตรงนี้เรามาดูอีกัวน่านะครับ ขวามือ ที่ขอนไม้เห็นไหมตัวสีส้มๆนะครับ นี่ชะนีแก้มขาวครับ เพศผู้สีดำ เพศเมียสีน้ำตาลนะครับ จุดต่อมาด้านหน้านะครับ นกเพนกวินครับ นักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับ ในโดมสีน้ำเงินครับ แล้วก็กลับมาขึ้นรถคันต่อไปนะครับ เดี๋ยวจอดด้านหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะมีหนูยักษ์คาปิบาร่าด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยขวามือนะครับ เป็นหนูขนาดใหญ่นะครับ เชิญครับ
ไดโนเสาร์ ใช่ ที่นี่มีไดโนเสาร์ด้วย
เส้นทางสีชมพูสำหรับรถส่วนตัวและรถกอล์ฟนักท่องเที่ยวจะพบกับประจำสัตว์โลก
น้องเพิ่มครับมายืนตรงนี้ให้หน่อยครับ ครับมายืนตรงนี้ให้หน่อยครับ
จับปูใส่กระด้งมีตามเคย
ให้หน่อยครับ เร็วๆดิเร็วๆมาดูไข่เต็มเลยครับ
โอ้คุณแม่
เออมา แล้วมายืนตรงนี้นะครับ มายืนตรงนี้เลยครับ เออมายืนตรงนี้เลยครับ หันหน้ามาก่อน หันหน้ามาก่อนแม่ถ่ายรูปให้ก่อน หนึ่งสอง เราไปดูข้างในก่อนครับอะไร
อะไรวะคลิปบีบาร่า
บีบาร่าคืออะไร
คลิปบีบาร่า อ๋อหนูยักษ์ ไหนวะ อ๋อนี่ไง
พอที่
นี่
นั่นไง เห็นยางนู่น
แต่พอทางชอบ
เอามาทางนี้
โยนเลยมันเป็นอย่างนี้
อ๋อนี่ไง
มาชมหนูยักษ์คาปิบาร่า
เปากลับบ้านกันไอโก้เจ็บขา นี่ ต้องอุ้มไหมนี่ดู เหยียบกง เหยียบได้เนี่ย เห็นยัง เนี่ย เดี๋ยวเขาไปดูอะไรกันแล้วคุณลูก เดี๋ยวเราอดไปนะ
ถามจะเอาแนวไหนเขาบอกเอา แล้วพี่ไม่ได้สั่งมาแนวไหน
เรากำลังกินจะลิงกันเนี่ย
<laughs> หนูไปดูนู้นน่ะใกล้สุดอ้อมไปนู้นน่ะ หนูคาบิบาร่าหนูยักษ์ นี่เพิ่ม เห็นไหม ไปดูนู้นนะไปดูนู้นใกล้กว่า